สลามอะลัยกุมครับ วันนี้ผมอยู่กับบังซอและห์นะ เดี๋ยวให้บังซอและห์แนะนำตัวหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมชื่อนายมูฮัมหมัดซอและห์ สุขดีครับ
มีภรรยามีลูกยังเนี่ย
แล้วมีครอบครัวมีลูก4 คนครับเป็นชาย2หญิง2
ครับผมวันนี้เดือดร้อนอะไรครับ
ตอนนี้ภรรยาผมแพ้ยาอย่างรุนแรงถึงขั้นผิวหนังไหม้ทั้งตัวเลยครับ ผิวหนังไหม้เหมือน
เป็นเด็กดักแด้นะ
ใช่ใช่เหมือนดักแด้อย่างนั้นนะตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่จากเริ่มแพ้ยาทีละนิดจน ขึ้นมาทั้งตัวผิวหนังพองไหม้ไล่จากหน้าลงไปยันอวัยวะยันทุกอย่าง
โอ้ครับ แล้วก็รักษาอยู่นานยังครับ
เดือนกว่าแล้วครับผมเกือบ2 เดือนแล้วตอนนี้ที่รักษาตัวอยู่
แล้วก็ ในช่วงรักษาตัวเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
มันมีทั้งค่ายาค่าใช้จ่ายทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้รายรับผมมันไม่มีเพราะว่าผมต้องมาเฝ้าภรรยาตลอด24 ชั่วโมง เราไม่มีรายได้ เราต้องไหนจะต้องให้ลูกไปโรงเรียนทุกวันลูกสาวคนเล็ก ไหนจะดูเดี๋ยวจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถมอเตอร์ไซค์
บอกตัวเลขคร่าวๆได้ไหมตอนเนี้ยหนี้สินมีเท่าไหร่
ตอนนี้ผมรักษา ภรรยาอยู่ตอนนี้ผมเป็นหนี้อยู่ทั้งหมด เอาตีกลมๆเลย300,000
300,000
ครับผม
แล้วก็
เป็นหนี้หนักมากตอนนี้
ตอนนี้อยากให้พี่น้องช่วยอะไร
ผมอยากให้พี่น้องช่วยฮะดียะห์ให้ภรรยาผมขอดุอาให้ภรรยาผมเยอะๆนะเพราะว่า เราเจ็บปวดมากถ้าเห็นภาพผมอยากให้มาเห็นเองเลยนะว่าขนาดหนัก อยากให้พี่น้องช่วยฮะดียะห์ซะกาตช่วยเหลือผมหน่อยตอนนี้ผมไม่มีรายได้เข้ามาสักบาท
นะครับช่วยปลดหนี้หน่อยนะ
ช่วยปลดหนี้ให้เราหน่อยนะครับผมขอวิงวอนขอดุอาให้ด้วยนะครับ